สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อยู่ที่บ้านสบายดีกันไหมเอ่ย เด็กๆทุกคนสบายดีนะคะ คุณครูทุกท่านที่โรงเรียนของเราค่ะ ก็สบายดีเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ครูแหวนจะพาเด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ประจำชาติไทยนั่นเองค่ะเด็กๆ สัตว์ประจำชาติไทยของเรานะคะ นั่นก็คือนี่เลย อะไรคะเด็กๆ รูปอะไรเอ่ย นั่นก็คือช้างนั่นเองค่ะ ช้างนะคะถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศเรานั่นเองค่ะ และมีความสำคัญนะคะ เกี่ยวข้องกับสถาบันหลักของประเทศไทยนั่นเองค่ะ โดยเมืองไทยของเรานั้นนะคะ มีการใช้ชีวิตที่ผูกพันค่ะ กับช้างนับมาตั้งแต่อดีตเลยค่ะ จนถึงปัจจุบันนั่นเอง และครั้งหนึ่งนะคะธงชาติไทยค่ะ ก็มีรูปช้างปรากฏขึ้นแบบนี้ค่ะ อยู่บนผืนธงสีแดง กระทั่งในเดือนพฤษภาคมค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คณะรัฐมนตรีในสมัยนั้นนะคะ ได้มีประกาศให้วันที่ สิบสาม มีนาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันอนุรักษ์ช้างไทย เพื่อให้คนไทยนะคะ ได้เห็นความสำคัญและการใช้ชีวิตของช้างนั่นเองค่ะ นี่เลยเจ้าช้าง เอ๊ะ เรามาดูลักษณะต่างๆของช้างกันเลยค่ะ ช้างมีอะไรนะ มีใบหูที่ใหญ่แบบนี้ค่ะ มีตาตีแบบนี้เลย แล้วมีอะไรคะที่ยาวๆ มีงวงที่ยาว มีงาสีขาวงามแบบนี้เลย สองข้าง และตัวก็จะโตมากเลยค่ะ เจ้าช้างจะมีหาง แล้วมีอะไรคะ มีขานั่นเอง ช้างมีกันอยู่สี่ขานั่นเองค่ะ และเจ้าช้างนะคะ ก็ออกลูกเป็นตัวนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการเรียนรู้จักสัตว์ประจำชาติไทยกับคุณครูแหวนในวันนี้ คืออะไรคะ คือสัตว์อะไรเอ่ย นั่นก็คือเจ้าช้างนั่นเองค่ะ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะ อยู่ที่บ้านก็อย่าลืมหมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ เพราะช่วงนี้โรคโควิด สิบเก้า ก็กำลังระบาดหนักอยู่เลยค่ะเด็กๆ แล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่นะคะ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ